สวัสดีครับวันนี้เรา จะลงคลองงมปลา ทำกับข้าวกินกลางคลองเลยนะครับวันนี้ นี่คลองมันน้ำแห้งครับ จะลงคลอง งมปลา ทำกับข้าวกินกลางคลองเลยครับ เดี๋ยวรอชมนะครับพี่น้องครับ
ตัวเล็กน้อย
หินแม่งคม
วันไม่ทันมัน
ที่ก็ไป
กุ้งครับกุ้ง
หืม อุ้ย
นี่ไง
โอ้
นี่ดีดเป๊ะๆเลยนี่
โอ
นั่น
้ ยังดีดเลย
เอาย่าง
เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ไง เย้ นี่ไงได้แล้ว จริงดิปลาจริงเนี่ย จริงที่ไหน เห็น เดี๋ยวไปย่างเลย พี่น้องนี่ ปลาเราได้มาแล้วนี่เดี๋ยวจะจีกินเลยนี่ไม่ต้องทำหรอกจีแม่งเลย จีแดกแม่งเลย งมมาตะกี้เนี่ยงมมาสดๆร้อนๆ
หวาน
กินกับส้มตำด้วย ยังไม่ได้ซื้อเหล้ามาไม่ได้ไหว้
ใครอยากมาเชิญนะคะบอกเชิญเขาด้วยเดี๋ยว
ได้ปล่อยแม่งวิ่ง
ใครอยากมาเชิญนะบอก
นี่ถ้าเผ็ดก็กินเลยนะครับนี่ขนมนี่
โอ้ชอบชอบ
อร่อย
โอ้ชอบชอบชอบ
มีกุ้ง แกงอ่อมแกงขี้เหล็กหน่อไม้ส้มตำปลาเผาปลาย่าง
มามามาเว้ยมา
กินกันจะหมดแล้วเนี่ย
กินอะไรกันวะ กินอะไรกันวะ
ไปเว้ยว่ายเลยว่ายเลย ข้าวกัน งมปลา หาปลา ในคลอง หาปลางมปลา กินข้าวกลางคลองนะครับคลิปนี้ นี่ แซ่บขนาด ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องโตลิก่า Channel นะครับ